สวัสดีค่ะ พี่คมสอนปล่อยรถอะไรคะเนี่ย Revo ช่วงยาว B Cab ใส่หลังคาด้วยเหรอคะพี่ โอ้โห อ๋อแล้วขนขนข้าวสารใช่ไหมคะพี่ อ๋อ คันนี้ติด หลังคาแล้วเสริมแหนบไหม สองสามตันเลยเหรอ อ๋อ ใช้เงินเท่าไหร่คะหลังคาเนี่ย สองหมื่นแปดใช่ไหม นี่ทีมงานของเราดูแลลูกค้าดีมากนะคะ เช็ดรถทำความสะอาด ส่งมาวันไหนคะพี่ โอ้สุดยอดเลย เช็ดถูให้อย่างดีเลยนะคะ ถ้าสนใจรถ Toyota นะคะ ติดต่อทีมงานเรามาได้เลยนะคะ อันนี้พี่คมสอนทีมดีนะคะ ทักทายกันมาได้นะคะ เงาวับเงาวับเลย อันนี้นะคะติดคอกนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจรถ Toyota ติดต่อพี่คมสอนทีมดีได้เลยค่ะ